อ่ากราบสวัสดีนะครับอ่าลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับผมที่นี่ร้านทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟรับผลิตและออกแบบซุ้มร้านค้าซุ้มขายของนะครับ มีแบบให้ท่านเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยรายการนะครับสินค้าที่ท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นสินค้าซุ้มร้านค้านะครับผมนะ มีขนาดนะครับหน้ากว้างนะครับทางนี้นะครับผมสองเมตรห้าสิบนะครับลึกสองเมตรนะครับผมนะสูงด้านนอกโดยประมาณนะครับก็ประมาณสองเมตร หกสิบนะครับโดยประมาณนะถึงยอดจุดสูงสุดเลยนะครับผมนะฮะหน้าต่างพับครึ่งทั้งสามด้านเลยนะครับเป็นสีเหลืองนะครับน้ำมันนะครับตัดขอบด้วยสีดำนะครับผมนะฮะ แล้วก็สีขาวอ่าด้านในก็จะเป็นสีขาวนะครับผมนะฮะก็จะมีชั้นมี ที่วางจิปาถะนะครับตัวนี้ออกแบบ สาม ดี นะครับให้ฟรีนะครับก่อน อ่าหลังจากท่านมาจำนะครับจะจะมีทีมงานออกแบบให้ฟรีเลยนะครับผมนะฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่านะครับผมอ่า อ่า เป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้ส่งให้กับลูกค้าน้องเมย์นะครับผม อยู่กรุงเทพมหานครนะครับผมนะฮะ ก็ นะครับแอเรียด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับมีตู้ให้ด้วยนะครับสองชุดเลยนะครับเป็นบานซิงค์นะครับผมนะ นี้ก็ทาพื้นนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ มีบาร์ให้นะครับผมนะฮะ ชุดปลั๊กไฟให้นะครับมี ระบบดาวไลท์นะครับสี่ดวงนะครับผมเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนะครับ จะมีชั้นเฉพาะนะครับด้านในครับ มีชั้นเฉพาะตรงนู้นด้วยนะครับหนึ่งชั้นมีชุดปลั๊กไฟให้พร้อมนะชุดซิงค์ล้างจานนะครับ โอเคนะครับ อืมมีชุดระบบเบรกเกอร์ด้วยนะครับผม ปลั๊กไฟมีทั้งหมดสามจุดนะครับตัวนี้มีหน้าสองนะครับ ด้านหลังด้วยหนึ่งจุดนะ area นี้สำหรับไว้ลูกค้าติด พัดลมนะครับผมนะฮะ ด้านในซิงค์ จะเป็นลักษณะเก็บเรียบร้อยนะครับผมร้านเราจะกุ ด้านในให้พร้อมนะครับตัวบานซิงค์นะครับมีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ โอเคสวยงามครับผมตัวนี้นะครับ รอบดูกันช้าๆนะครับผม โอเคประมาณนี้ก็จะมี ระบบซิงค์เนี่ยด้านในเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับผม คือเราต่อด้านในไว้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบด้านในเราเดินเรียบร้อยแล้วคือมาถึงก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่น้ำเข้านะครับถึงก็เสียบสายต่อได้เลยทันทีนะครับผม โอเคสวยจัดประหลัดบอก ครับตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับตัวหนึ่งแล้ว ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้ติด โรคระบาดโควิดนะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆด้วยนะครับผมโอเค นะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อสั่งซื้อซุ้มร้านค้าซุ้มขายของก็ดีหรือว่าซุ้มกาแฟนะครับ ก็เริ่มติดต่อที่ Facebook นะครับทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดแปดนะครับห้าสามห้าสองห้าสองศูนย์แล้วก็เบอร์โทรหนึ่งเป็นเบอร์ศูนย์เก้าสองนะครับ ห้าสามเจ็ดเก้าห้าห้าสองนะครับยินดีบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ทักมาได้เลยครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผมเมื่อที่สองที่สามก็ยังมีอยู่นะครับลูกค้าเรามีค่อนข้าง อืมตลอดเวลานะครับถึงทักถึงที่สามที่สี่เอ้ลูกค้า ทักมาแล้วนี่ทำไมแอดมินยังตอบอยู่ยังไม่ได้นอนครับผมนะทำงานตลอดทั้งคืนเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับสนใจติดต่อทางซื้อซุ้มร้านค้านะนึกถึงที่เพจทรัพย์เจริญซุ้มกาแฟนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจบขอจบรีวิวเพียงเท่านี้แล้วก่อนนะครับผม อ่ะอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายดีๆนะครับผมตอนนี้ช่วงโรคระบาดร้ายแรงเยอะค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะน้องขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ